จารย์กมลพัฒน์พุทธสันติธรรมค่ะ อาจารย์ระวีวรรณกนิษฐานนท์นะคะ ประธานเชียร์คือนายคงกฤษล้อเลิศรัตน์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงเชียร์จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหานครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมค่ะ
ดูน้องทำงานหันมามอง หัวบังเลย หัวหันมามอง
คนนั่งหมุนเนี่ย
ดูพี่ทองกับคุณไว้นะให้พี่ทองดู เขาดูในจอกัน เห็นไหม คุณนาวี มัน ทรงมันมากเลย จับ อืม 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 กองเชียร์นี่ฝั่งนี้สนุก ซ้อมมีซ้อมหนักนะเนี่ยโอ้โหจะได้ท่าพวกนี้ น่าสงสารจังเลย คนซ้อมก็เหนื่อยคนยืนสอนก็เหนื่อย
คุณไม่ได้ดูหลีเลยดูแต่
เออ มีแต่สแตนสวย
มันมีเรียน
กบประกบเชียร์ลีดเดอร์เลยเชียร์ลีดเดอร์สีมันทึมไป เลยมองไม่เห็น ไม่เห็นเลยว่าเก่งมาก
โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งพิธีการอันทรงเกียรติของพิธีปิดการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ 34 ราชพฤกษ์เกมณ บัดนี้ และขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรของงาน ชาโนชินะประยูรและอรภาศิรมัต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ในนามของโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปิดการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ 34 ราชพฤกษ์เกมณสนามกีฬากลางชาวมณีวงศ์มหาวิทยาลัยบูรพาครับ ผมชาโนชินประยูรปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ค่ะและดิฉันอรภาศิลมัตศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาปีการศึกษา 2548 และปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะการแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ หนึ่งสัปดาห์เต็มๆของการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ 34 ราชพฤกษ์เกมนะคะ ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นและสปิริตของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ตอกย้ำคุณค่าและความหมายของคำว่าเกลียวคลื่นเกลียวไมตรีสาธิตสามัคคีเชื่อมสัมพันธ์อย่างชัดเจนทีเดียว วันนี้พลังแห่งสีเทาทองของชาวสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาก็ได้สอดผสานเป็นหนึ่งเดียวกับพลังของชาวสาธิตอีกทั้ง 18 สถาบัน และสร้างสรรค์ราชพฤกษ์เกมจนสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้แล้วนะคะ และนี่คือช่วงเวลาพิเศษที่ดิฉันอยากขอเชิญชวนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณสนาม